ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวกคลิปนี้ เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีเมถุน และลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน ประจำเดือนพฤศจิกายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณสำหรับชาวราศีเมถุน จักรวาลได้มอบพลังงานไพ่นี้ให้กับคุณ Queen of Wheels Ten of Swords Five of Swords Six of Cups Nine of Wheels The World King of Swords Five of Wands Seven of Swords The Star Four of Wheels Queen of Wands ไพ่สรุป King พลังงานรวมของเดือนนี้ ไพ่หลักอย่าง The Star และ The World ขึ้นมาคู่กัน บ่งบอกถึงการสมหวังความสมดุลและการเริ่มต้นรอบใหม่ในความสัมพันธ์ ความรักของคุณในเดือนนี้มีพลังแห่งการเยียวยา การให้อภัยและการกลับมามองกันด้วยหัวใจที่เปิดกว้างกว่าเดิม ความสัมพันธ์มีแนวโน้มจะมั่นคงขึ้นหรือพัฒนาไปสู่จุดที่ชัดเจน ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน ช่วงต้นเดือน ต้นเดือนนี้ พลังงานความรักอบอุ่นและมั่นคง คุณหรือคนรักจะพยายามดูแลกันมากขึ้น อาจมีความเหนื่อยบ้างจากภาระชีวิตหรือหน้าที่ แต่ก็ยังมีความเข้าใจและความห่วงใยเป็นพื้นฐานสำหรับคนโสด มีแนวโน้มจะเจอคนอบอุ่น นิสัยดี มองชีวิตจริงจัง คนนี้อาจมีหน้าที่การงานมั่นคง และเข้ามาในจังหวะที่คุณกำลังวางแผนอนาคตตัวเองสำหรับคนมีคู่ จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายคือที่พึ่งพาได้ แม้จะเหนื่อย แต่ก็ยังรักและ support กันดี ช่วงกลางเดือน มีพลังแห่งการทบทวนและเยียวยาอดีต บางคนอาจได้เจอคนเก่าที่เคยมีความผูกพัน หรือได้คุยกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นอีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่เคยห่างหายมีแนวโน้มกลับมาดีขึ้น คนโสด มีโอกาสเจอคนจากอดีตหรือเพื่อนเก่าที่กลับมาทัก มีพลังความสัมพันธ์แบบ soul connection คนมีคู่จะมีบทสนทนาที่ช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์พัฒนาไปอีกขั้น เช่นวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือเริ่มรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ คือคนที่ใช่ ช่วงปลายเดือน ปลายเดือนนี้ พลังงานชัดมากในเรื่องการสื่อสารตรงไปตรงมาและการปรับความเข้าใจ คุณอาจต้องใช้สติในการพูดหรือฟังมากขึ้น แต่ผลลัพธ์คือความสัมพันธ์จะนิ่งและมั่นคงกว่าเดิม คนโสด มีคนสนใจคุณมากขึ้น และคุณเองก็เริ่มเปล่งเสน่ห์แบบมั่นใจ กล้าแสดงออก คุณดึงดูดคนเข้ามาโดยไม่ต้องพยายาม คนมีคู่ หากก่อนหน้านี้มีความเข้าใจผิด จะเคลียร์ได้ด้วยความรักและความจริงใจ ไพ่ The Star ทำหน้าที่เยียวยาให้หัวใจทั้งสองฝ่ายกลับมาสว่างอีกครั้ง
มาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนแบบเจาะลึกในแต่ละสถานะกันค่ะ คนโสด คุณเริ่มเปิดใจมากขึ้นหลังจากช่วงพักใจยาวนาน อาจมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย คนนี้มักเป็นคนอบอุ่น หน้าที่ดี หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ ช่วงกลางเดือน มีแนวโน้มจะเจอคนเก่าหรือคนคุ้นเคยที่กลับมาในจังหวะดี คุณดูโดดเด่นและมีเสน่ห์มากในสายตาคนรอบข้าง คุณจะปล่งพลังความสวยสง่า เสน่ห์แรง ดึงดูดคนเข้ามาหลายคน และในบางคน ความสัมพันธ์ที่เริ่มคุยจะพัฒนาไปสู่ความหวังใหม่ในความรัก คำแนะนำจากไพ่ เชื่อในคุณค่าของตัวเอง แล้วจักรวาลจะพาคนที่เหมาะสมเข้ามาเอง คนมีคู่ คุณกับคู่ต่างพยายามทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ แม้จะเหนื่อยแต่รักยังมั่นคง หากมีเรื่องไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสปรับความเข้าใจหรือให้อภัยกันได้ ช่วงปลายเดือนความรักจะกลับมาอบอุ่น มั่นคง และมีความสุข ไพ่ The Star คือพลังแห่งความหวัง คู่ไหนเคยห่างกันจะกลับมาหากันได้ คำแนะนำจากไพ่ แบ่งเวลาให้กัน แม้เพียงเล็กน้อย แต่จะช่วยให้ความสัมพันธ์อุ่นขึ้นมาก แสดงความรักออกมามากขึ้น ไม่ต้องกลัวเสียฟอร์ม เพราะอีกฝ่ายต้องการความมั่นใจจากคุณ คนมีคนคุย อีกฝ่ายดูเหมือนจะยุ่งหรือมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเยอะ แต่ยังคงนึกถึงคุณอยู่ ช่วงกลางเดือน ความสัมพันธ์เริ่มนิ่งและมั่นคงขึ้น คุณอาจได้ยินคำพูดหรือสัญญาณชัดๆ ว่าเขาจริงจังหรืออยากพัฒนาไปอีกขั้น เขาอาจเปิดใจมากขึ้นหลังจากเงียบหาย ไพ่ Queen of Wands บอกว่า คุณจะถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์ คำแนะนำจากไพ่ เล่นบทน่าค้นหานิดๆ จะยิ่งทำให้เขาหลงไหลในพลังคุณ แสดงตัวตนในแบบที่มั่นใจ มีเสน่ห์ในความเป็นตัวเอง แล้วเขาจะยิ่งอยากใกล้ชิดคุณ คนที่เลิกลากันไป เดือนนี้คุณพยายามรักษาสมดุลชีวิต แม้จะยังคิดถึง แต่ก็เริ่มรักตัวเองมากขึ้น พลังงานดีในการปล่อยวาง ช่วงกลางเดือนมีโอกาสการกลับมาคุย หรือมีข่าวจากคนเก่า ความทรงจำเก่าจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้คุณจะมองได้ด้วยความเข้าใจ คำแนะนำจากไพ่ หากมีการกลับมาให้ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก เพราะตอนนี้คุณเติบโตขึ้นมากแล้ว คุณเริ่มเยียวยาและดึงดูดสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ดูแลตัวเองก่อน เพราะจักรวาลกำลังเตรียมคนใหม่ที่เหมาะสมกว่าให้กับคุณ สรุปภาพรวมความรักของเดือนนี้ ความรักของคุณในเดือนนี้คือการเติบโตจากภายใน ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ พลังงานจักรวาลกำลังพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่สุกงอมกว่าเดิม ความรักที่เข้าใจ ไม่เร่งรีบ และมีความสงบสุขในหัวใจ ไพ่ The Star และ The World เป็นสัญญาณของรักที่สมบูรณ์แบบในจังหวะเวลาอันเหมาะสม อบอุ่น ลึกซึ้ง และมีความหวังในความรักสูงมาก
ไพ่นางฟ้า Romance Angel Oracle จะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้บ้าง
Forgiving and learning เมื่อคุณปลดปล่อยและเยียวยาอดีต คุณจะได้สัมผัสความรักที่ลึกซึ้งและงดงามยิ่งขึ้นในปัจจุบัน เทวดากำลังส่งสารว่า ถึงเวลาปล่อยภาระเก่าออกไป เพราะเมื่อคุณให้อภัย ทั้งตัวเองและคนที่เคยทำให้เสียใจ จิตใจคุณจะเบาสบาย และเปิดรับความรักครั้งใหม่ได้เต็มที่อีกครั้ง นี่คือการเริ่มต้นของการเยียวยาหัวใจ It is safe for you to love. เปิดหัวใจของคุณเพื่อให้และรับพลังแห่งความรักที่สูงที่สุด เทวดากำลังบอกว่า คุณปลอดภัยแล้วที่จะรักอีกครั้ง ถึงแม้อดีตจะทำให้ลังเล แต่จักรวาลกำลังส่งพลังแห่งความอบอุ่นและความเชื่อมั่นให้คุณ หากมีคนใหม่เข้ามา ไพ่ใบนี้บอกว่า เขาเป็นคนที่คุณสามารถไว้วางใจได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีพลังแห่งการโอบอุ้มและความจริงใจ รักนี้ปลอดภัย เปิดใจได้เต็มที่ Separation ช่วงเวลาที่คุณและคนรักอาจต้องอยู่ห่างกันกำลังปรากฏขึ้นในเส้นทางข้างหน้า มันไม่ใช่การแยกจากแบบสูญเสียเสมอไป แต่คือช่วงเวลาที่จักรวาลต้องการให้ทั้งสองฝ่ายได้หันกลับมาเข้าใจหัวใจของตัวเอง บางคู่จำเป็นต้องมีพื้นที่หายใจ เพื่อเติบโตและกลับมารักกันด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม การห่างกันครั้งนี้คือช่วงพักเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่จุดจบของความรัก Trust สถานการณ์นี้กำลังขอให้คุณเชื่อมั่น และมีศรัทธาในความรัก นี่คือพลังงานแห่งการมีศรัทธาในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แม้จะยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่จักรวาลกำลังจัดวางสิ่งดีๆ ให้คุณอยู่ ในความรัก ความเชื่อมั่นคือกุญแจสำคัญ เมื่อคุณเชื่อในความรัก ความสัมพันธ์จะค่อยๆ คลี่คลายไปในทางที่ดีที่สุด ศรัทธาในรัก แล้วรักนั้นจะศรัทธาในตัวคุณกลับมาเช่นกัน เดือนนี้หัวใจของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านจากอดีตสู่ความสว่างใหม่ เมื่อคุณให้อภัย เปิดใจ และเชื่อมั่นในรัก จักรวาลจะตอบแทนด้วยความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมั่นคง
หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ